เดือนเราะมฎอนคือเดือนที่มุสลิมทั่วโลกถือศีลอดกันอย่างพร้อมเพรียง เนื่องจากเป็นหลักการของศาสนา เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วก็จำเป็นจะต้องถือศีลอดตั้งแต่รุ่งสางจนกระทั่งอาทิตย์ลับขอบฟ้า และเช่นเดียวกันที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพังงาในสถานที่แห่งนี้นั้น มีมุสลิมเรฟูจี คือชาวโรฮิงญาทั้งสตรีและเด็ก รวมกว่า สามสิบ ชีวิต ซึ่งเราะมฎอนปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วที่ชาวโรฮิงญากลุ่มนี้นั้นยังคงรอคอยอย่างมีความหวังว่าจะมีโอกาสจะกลับไปอยู่ในเดือนเราะมฎอนพร้อมกับครอบครัวของตน
الله أكبر الله أكبر.
และหลังจากสิ้นเสียงอาซานก็เป็นเวลาที่ชาวโรฮิงญาทั้งเด็กและสตรี ได้อิ่มอร่อยกับเมนูพื้นบ้านที่ได้เตรียมเอาไว้เมื่อตั้งแต่เวลาเย็น ซึ่งทุกอย่างนั้นทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวพังงาได้ให้เป็นนโยบายให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสนับสนุนการประกอบศาสนกิจของผู้เข้ารับบริการอย่างเต็มที่ และสนับสนุนด้วยดีตลอดมา และในวันนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมตั้งแต่ช่วงบ่าย ทั้งสอนอัลกุรอานให้แก่เด็กๆ รวมไปถึงการจัดฉายสารคดีอิสลามแก่ผู้เข้าร่วมรับบริการ
กับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ให้สิ่งอื่นเป็นพระเจ้านอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
และการนำอาหารมาร่วมละศีลอดร่วมกัน ได้ละหมาดญะมาอะห์และตะเราะวีห์ร่วมกัน
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับปีนี้จริงๆแล้วจากปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่ก็ถือศีลอดได้แค่คนหนึ่งประมาณหนึ่งวันนะครับแต่ปีนี้ก็อินชาอัลลอฮ์หลังจากที่ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันเนี่ยเด็กๆก็เข้าใจถึงบริบทในการถือศีลอดมากขึ้น ปีนี้สามวันแรกส่วนใหญ่ยังยังยังบวชกันครบนะครับยังไม่มีคนขาดส่วนใหญ่ถึงแม้จะต้องไปโรงเรียนก็ตามนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
การสนับสนุนของบ้านพักนี่อย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วการสนับสนุนของสนับสนุนของบ้านพัก เด็กและครอบครัวจังหวัดพังงาเนี่ยนะครับโดยท่านหัวหน้าปูแล้วก็ เจ้าหน้าที่บ้านพักทุกท่านนะครับก็อำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง วัสดุ วัตถุดิบที่จะนำมาประกอบอาหารทั้งอาหารซะฮูรและก็อาหารละศีลอดนะครับก็รวมไปถึงพี่น้องโรฮิงญาทุกท่านเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาโดยการอำนวยความสะดวกในการช่วยดูแลของเจ้าหน้าที่นะครับโดยนโยบายของท่านหัวหน้าปูเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยปฏิบัติ กับพี่น้องของเราเนี่ยในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยเต็มความสามารถนะครับในส่วนของการ ขึ้นมาช่วยดูแลในเรื่องของการทำกับข้าวก็ดี หรือว่าจะเป็นช่วยดูแลในด้านอื่นๆนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนก็เต็มที่ทุกท่านครับ
ซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับเราก็ได้มาร่วมละหมาด ญะมาอะห์และก็ร่วมละหมาดตะเราะเวห์กับพี่น้องนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเราได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องเนี่ยถึงสี่ครั้งนะครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าบ้านพัก คุณดารารัตน์สุเทศ เป็นอย่างมากนะครับที่อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับทางมูลที่มุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตได้มาร่วมทำกิจกรรมกับพี่น้องโรฮิงญาของเราครับผม
ถึงแม้ว่ารอมฎอนปีนี้จะไม่ใช่เป็นรอมฎอนสุดท้ายของพี่น้องโรฮิงญาในประเทศไทยนะครับ แต่เราก็ยังคงหวังว่าไม่ว่าจะอีกกี่รอมฎอน หากพี่น้องโรฮิงญานั้น ยังคงอยู่กับเราที่นี่ พี่น้องมุสลิมชาวไทยทั่วประเทศ ก็พร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องโรฮิงญาตลอดไปนะครับ ดาริเสรโดสำนักข่าวไว้รายงาน